Hey girl, Hey girl, ยังไม่ได้รู้จัก ยังไม่ได้สนิท แต่ชอบเข้าไปติดก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไม่สำคัญ เงื่อนไขไม่ต้องมี มันเป็นอะไรที่ตรงชะตามาตรงใจ เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ
อุ้ยโทษค่ะขอโทษ
หนาวไหมตอนเนี้ยอากาศที่โน่น อากาศที่โน่นหนาว
19ครับ ไม่หนาว
แต่รู้ว่าเตรียม
เสื้อหนาว
พี่หยิบเลิศ อย่าแซวอย่าแซว หอมอยู่
คนซื้อให้ยังไม่ได้
เลย
พี่อ้อคุณชัญญา log in log in คุณชัญญาปุ๊บ
กลับมาเจอที่ไทยนะ เดี๋ยวไม่รู้มีงานอีกเมื่อไหร่เดี๋ยว
วันที่ 6 วันที่ 5
6ปะ
ไม่ใช่หรอ 5 หรือ 6ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปดู
6 6 6น้องสามคน
วันอาทิตย์ 6ว่าเหรอ ใครคิด
เดี๋ยวเขาสนใจแล้ว ผมว่าน่าจะกลางปี
นาน
อ่ะปุ๊บถ่ายปุ๊บ
มาถ่าย
แล้วนี่มัน กี่โลเนี่ย ชอบ teaser บี้มากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
เออตอนท้ายๆอ่ะไอ้ที่แบบว่าที่มันส่งจุบที่บี้ช่วยทำท่านั้นอีกรอบหนึงอ่ะถ้าส่งจุบนั้นอะคิดอ่ะเออทีเดียว แบบค้างไว้อ่ะโอเค1 2 3โอเค ต้องกี่ act อ่ะ1 act 2 act 3 4 5 6 7โอเค
เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ โดยไม่คิดอะไร ให้ใกล้ๆในทันใด Shake my body move your baby อีกสักที อีกสักวัน Impression Shoot your heart are you ready?